ครับ ลาบปลายี่สกครับมื้อนี้ครับ หม่าไว้ก่อนครับ หม่า พริกผง ผงชูรส ผงนัว ผงแซ่บครับ หม่าไว้ก่อนครับ สูตรของผมคือปรุงดิบๆ ครับ แล้วค่อยไปรวนให้มันสุกครับ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ เขาบอกว่าไง รสชาติมันฝังเข้าไปในเนื้อปลาครับ ถ้าเราไปรวนก่อนแล้วมันสิไปเกาะอยู่ด้านนอกครับ มันสิบ่แซ่บฮอดทางในครับ นี่ครับ พริกผงครับ อันนี้ข้าวคั่วครับ ครับ แล้วแต่ผู้มักครับ ผมใส่ครับ เพิ่มความหอมนะครับ นี่ครับ คนต่อไปครับ ครับ กำลังเหนียวเลยครับ สีกำลังงามเลยครับ น้ำปลาใส่ไปครับ มะนาวเฮาก็มี มะนาวจักหน่อย ลองเบิ่ง มะนาวนี่น่าจะสองหน่วยครับ ต้องรอดูน้ำมันก่อนครับ นี่ มะนาว โอ้ น้ำหลายอยู่ครับ ครับ โอ้ สีสันเริ่มมาแล้วครับ ง่ายๆ ครับ ครับผม เรามาเบิ่งหน้าตาครับ อีกหน่อยเบิ่งหน้าตานะครับ ครับผม ขอบคุณครับ